บริการหมอคอมขอมาลองตรวจเช็คกับเพื่อนๆกันดูนะครับว่าระบบ Android ของเรามีการเปิดเรื่องของเอ่อการตั้งค่าความปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน อย่างเช่นในช่วงแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยครับเอ่อ ตอนนั้นเขาบอกว่าประเทศไทยเรายังไม่มีแต่ ในอนาคตอันใกล้เนี้ยแนะนำว่าทุกคนควรจะเปิดไว้แต่ว่าบางคนอาจเผลอไปปิดโดยไม่รู้ตัวนะครับโดยปกติมือถือระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยมีฟีเจอร์นี้อยู่แล้วตั้งแต่ Android เวอร์ชันสิบสอง ขึ้นไปนะครับเอลองเช็คกันดูนะครับ Android สิบสอง ตอนนี้ Android สิบห้า กันแล้วเนาะอ่ะเบื้องต้นนะครับปลดล็อกให้เรียบร้อยสื่อนี้ทำเพื่อนเพื่อนผู้พิการทางสายตาเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนตาบอดและเพื่อนเพื่อนคนสายตาเลือนลางเนาะเริ่มต้นก็ไปที่
ค้นหากล้องถ่ายรูป การตั้งค่า
การตั้งค่าให้เจอนะครับผมใช้ TalkBack นะครับแล้วก็เสียงของ Vocalizer หาการตั้งค่าของเอ่อระบบปฏิบัติการ Android ให้เจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ
การตั้งค่า
เราจะหา ในส่วนของเมนูความปลอดภัยแต่เป็นความปลอดภัยและกรณีฉุกเฉินนะครับชื่อเมนูเป็นไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันนะครับแต่ละคนอาจจะใกล้เคียงกันหรือแตกต่างกันเพราะแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นจะใช้ชื่อแตกต่างกันนะครับ
การแจ้งเตือนประวัติการแจ้งเตือน
อ่า
แบตเตอรี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลืออีกประมาณหนึ่งวันสอง
ผมก็หนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ
พื้นที่เก็บข้อมูล เสียง และการสั่น การแสดงผล พิมพ์มืด วอลเปเปอร์ และรูปแบบสีไอคอนกลาง
ผมหนึ่งนิ้วปัดขวาต่อเรื่อยๆครับ
การช่วยเหลือพิเศษ ความปลอดภัย ล็อกหน้าจอ หาอุปกรณ์ของฉันความปลอดภัยของแอป
เนี่ยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เนาะอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นความปลอดภัยล็อกหน้าจอไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้หนึ่งนิ้วปัดขวาต่อ
ความเป็นส่วนตัว สิทธิกิจกรรมในบัญชี
หนึ่งนิ้วปัดขวาต่อ
ตำแหน่ง เปิดอยู่แอป สิบสอง แอปมีสิทธิ์เข้าถึงตำแหน่งความปลอดภัย
หนึ่งนิ้วปัดขวาต่อ
และกรณีฉุกเฉิน ซาร์ส ฉุกเฉิน ข้อมูลทางการแพทย์ การแจ้งเตือน
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เลยครับ
ความปลอดภัย และกรณีฉุกเฉิน ซาร์ส ฉุกเฉิน ข้อมูลทางการแพทย์ การแจ้งเตือน
ใกล้ใกล้เคียงประมาณคำแบบนี้นะครับคุณหาให้เจอความปลอดภัยและกรณีฉุกเฉินนะครับอาจจะมีคำพูดที่ใกล้เคียงแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ เอส โอ เอส อย่างเงี้ยครับผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าที่เมนูนี้เลยค่าปกติเปิดไว้แต่ใครมาตั้งเล่นแล้วดันไปปิดหลังจากนี้หลังจาก ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาควรมาเปิดไว้ครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ความปลอดภัย และกรณีฉุกเฉิน
อ่ะ ปัดขวามา
เปิดความปลอดภัยส่วนบุคคลปุ่มอยู่ในรายการ
เนี่ยเขาบอกว่าเปิดนะครับเปิดอยู่ปัดขวามา
ข้อมูลทางการแพทย์ ชื่อกรุ๊ปเลือดและปี
อ่าปัดขวาต่อ
ผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินเพิ่มผู้ติดต่อซาร์ส
ปัดขวาต่อ
ฉุกเฉินจัดการโดย
ปัดขวาต่อ
การแจ้งเตือนภาวะวิกฤต ลงชื่อเขาใช้แอปความปลอดภัยส่วนบุคคล
เอออันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะปัดขวาต่อ
บริการตำแหน่งกรณีฉุกเฉิน เปิด
เนี่ยบริการตำแหน่งกรณีฉุกเฉินถ้าใครปิดไว้มันจะอิงกับบริการตำแหน่งที่ตั้งอย่าลืมไปเปิดด้วยเพราะว่ามันมันก็มีผลเนาะบริการตำแหน่งกรณีฉุกเฉินแต่ละเครื่องเนี่ยอาจจะมีเมนูเหมือนกับผมหรือไม่เหมือนก็มาลองเช็คกันดูอ่านทำความเข้าใจกับเมนูซึ่งถ้าเราใช้เมนูภาษาไทยเนี่ยมันก็เราก็ทำความเข้าใจนิดนึงว่าตรงนี้ควรเปิดหรือตรงนี้ควรปิดดีเพราะผมคงบอกไม่ได้ว่าทุกยี่ห้อใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแบบของ Google ปกตินะครับหัวข้อนี้ผมแนะนำให้เปิด
การบริการตำแหน่งกรณีฉุกเฉิน เปิด
อ่าบริการตำแหน่งกรณีฉุกเฉินให้เปิดครับอ่าถ้าใครปิดอยู่หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิดอ่าปัดขวามาต่อครับ
การแจ้งเตือนแผ่นดินไหวเปิด
เนี่ยการแจ้งเตือนแผ่นดินไหวนะครับ ตอนวันที่ ยี่สิบแปด มีนายังไม่มีแจ้งเตือนมา เพราะเมืองไทยเราตอนนั้นยังไม่มีระบบปฏิบัติการ Cell Broadcast นะครับ หรือ ซี บี เอส แต่ตอนนี้เขาว่าในในปีนี้แหละครับ จะมีแล้วต่อ ถ้าเราเปิดตรงนี้ไว้ มันจะมีการเตือนแม้กระทั่งคุณอยู่ในโหมด ห้ามรบกวนหรืออ่าโหมดสั่นยังไงก็ตาม เขาจะมีการเตือนขึ้นมา ดังนั้นเมนูนี้
การแจ้งเตือนแผ่นดินไหวเปิด
การแจ้งเตือนแผ่นดินไหวให้เปิดไว้ครับ ใครปิดให้เปิด หนึ่งนิ้วสองครั้งให้เปิดนะครับ ต่อมาครับ
การแจ้งเตือนอุปกรณ์ติดตามที่ไม่รู้จัก
อ่า อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องอื่นละ
ปิดเสียงการแจ้งเตือนขณะขับรถปิดแสดงราย
อ่า ปัดขวาต่อครับ
การแจ้งเหตุฉุกเฉินแบบไร้สายแสดงรายการที่สองถึงสิบเอ็ดจากสิบเอ็ด
การ นี่เมนูนี้นี่เมนูนี้
ปิดเสียงการแจ้งเหตุฉุกเฉินแบบไร้สาย
เออมีอะไรเข้ามาเนาะเดี๋ยวนะครับ
ความปลอดภัยและกำลังความปลอดภัย
อ่า เดี๋ยวนะครับ
การแจ้งเหตุฉุกเฉินแบบไร้สาย
การแจ้งเหตุฉุกเฉินแบบไร้สายนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตรงนี้ครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
การแจ้งเหตุฉุกเฉินแบบไร้สาย
ผมว่าตรงนี้แนะนำให้เปิดให้หมดเลยดีกว่าครับ ปัดขวามาครับ
อนุญาตการแจ้งเตือนเปิดสวิตอยู่ในรายการสิบเอ็ดรายการ
เนี่ย อนุญาตการแจ้งเตือนแนะนำให้ถ้าใครปิดอยู่ให้เปิดนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิดสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Talkback
การแจ้งเตือนส่วนหัวสามจากสิบเอ็ด
นะครับเราไปดูว่ามีการแจ้งเตือนอะไรบ้างครับ หนึ่งนิ้วปัดขวามา
ภัยคุกคามระดับสูงสุดภัยคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สินระดับสูงสุดเปิดสวิตสี่จากสิบเอ็ด
อ่าเนี่ยครับ ภัยคุกคามต่อชีวิตฉุกเฉินเนี่ย ถ้ามันปิดอยู่ให้เปิดครับ หนึ่งนิ้วปัดขวามา
ภัยคุกคามที่ร้ายแรงภัยคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สินระดับรุนแรงเปิดสวิตห้าจากสิบเอ็ด
เนี่ย อันไหนปิดอยู่ผมแนะนำให้เปิดไว้
การแจ้งเตือนเด็กหาย Amber Alert ประกาศข่าวสารเหตุฉุกเฉินการลักพาตัวเด็กเปิดสวิตหกจากสิบเอ็ด
เออ อันเนี้ยก็แล้วแต่เลย แต่ผมว่าก็เออเปิดไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราอาจจะได้เป็นช่วยเป็นส่วนหนึ่งไม่เป็นหู แต่ถ้าเป็นตาเนี่ยเราคงช่วยไม่ได้ แต่เป็นหูช่วยได้ครับ อ่ะ
การแจ้งเตือนทดสอบรับการทดสอบของผู้ให้บริการและการทดสอบรายเดือนจากระบบแจ้งเตือนความปลอดภัยปิดสวิตเจ็ดจากสิบเอ็ด
อ่าอันเนี้ยคือการแจ้งเตือนจากผู้ดูแลระบบบางที เอ๊ะ ลองเปิดไว้ไหม เผื่อผู้ดูแลในส่วนของเครือข่ายเขาอยากจะทดลองดูเผื่อเราจะได้ลองลองเรียนรู้กับเขาไปด้วยว่านี่คือการทดสอบมันเป็นยังไงนะ ยังไม่เกิดเหตุจริงจะได้แบบว่า พอเขาส่งมาเราจะได้รู้ด้วย ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิด อย่างตรงเนี้ยอันไหน อันไหนปิดอยู่ผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิด อันนี้จากเครือข่ายนะครับ เปิด
เปิด
อ่า ตอนนี้ถ้ามีเครือข่ายมีการทดสอบว่า ตอนนี้เป็นการทดสอบระบบเนี่ยอาจจะเป็น ซี บี เอส Cell Cell Broadcast อ่าว่าถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะเตือนแบบนี้นะ เราจะได้รู้ไว้ แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้เนาะ
ประวัติการแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินแปดจากสิบเอ็ด
อ่ะ โอเค ประมาณนี้ผมแนะนำว่าใครที่ใช้มือถือระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง ขึ้นไปเนี่ย อ่า ตั้งแต่วันนี้เลย หลังวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงนี้ควรจะเปิดไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวตรงนี้ควรจะเปิดไว้ตามนี้อย่างที่บอกมาไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว ภาวะวิกฤตแบบร้ายแรง รุนแรง หรือเนี่ยการทดสอบของเครือข่ายเราก็เปิดไว้ก็จะเป็นการอุ่นใจขึ้นอีกระดับหนึ่งในกรณีที่มันเกิดเหตุเราจะได้รู้ว่าเออไม่ใช่โลกหมุนนะ ไม่ใช่เราเป็นสโตรกนะ ไม่ใช่เวียนหัวนะ แต่มันเกิดเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้จริงๆ ถ้าระบบในประเทศไทยเราใช้ได้ ตรงนี้มือถือเราก็เปิดระบบนี้ไว้แล้วนะครับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสมาชี้เป้าครับ สวัสดีครับผม